สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศรีสการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาตัวเด็กค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบสาม แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในกลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ บอกโอนเพื่อแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เพราะว่านะคะ คุณครูนะคะจะสอนหนังสือเด็กๆนะคะ ให้จบทุกวิชานะคะใน อาทิตย์นี้ถึงวันศุกร์นี้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเริ่มนะคะอาทิตย์หน้าค่ะ วันที่วันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้า อย่างนี้นะคะ เราจะได้มีการสอบกันแล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะในอาทิตย์นี้ค่ะ คุณครูก็จะสอนหนังสือเด็กๆให้ครบทุกวิชาค่ะ ซึ่งนะคะในวิชาตัวเด็กนี้คุณครูก็จะให้สามหน้าไปเลยนะคะ ก็ไม่ได้ยากค่ะ ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมายนะคะ เพื่ออาจะได้ทำเสร็จไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็จะมีเกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ บุคคลสำคัญนั่นเองค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มสาระที่สองค่ะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่ะเด็กๆสามารถทำได้อย่างไรบ้างคะ ที่จะเป็นลูกที่ดีอ่า ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ตั้งใจเรียนหนังสือใช่ไหมคะอ่าตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เขียนหนังสือนะคะ ระบายสีตามที่คุณครูสั่งแล้วก็ส่งรูปมาให้คุณครูดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น การทำนะคะ เป็นการทำตัวอย่างนะคะ ในการเป็นลูกที่ดีแล้วค่ะ แล้วก็ อ่าเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ เลิกจากการทำงานค่ะ เด็กๆสามารถเอาน้ำเย็นค่ะ มาให้คุณพ่อคุณแม่ดื่มได้เลยนะคะ หรือว่าจะช่วยคุณแม่นะคะ ล้างจานนะคะ เก็บจานนะคะ หรือว่าจะเป็นการซักผ้านะคะ เราก็สามารถนะคะตากผ้าช่วยคุณแม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ การเป็นลูกที่ดีนะคะ ปฏิบัติไม่ยากเลยนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ค่ะ ค่ะ และทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของคุณครูก็จะมีคำศัพท์นะคะอ่ามาเป็นเกร็ดความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ เรามาดูคำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะ fork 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 แปลว่าส้อมค่ะ cup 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 แปลว่าแก้วน้ำนะคะ ที่มีหู Ruler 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 แปลว่า ไม้บรรทัดค่ะ Spoon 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 แปลว่า ช้อนค่ะ Book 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 แปลว่า หนังสือค่ะ Pen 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 แปลว่า ปากกาค่ะ Pencil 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 แปลว่า ดินสอค่ะ Chair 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 แปลว่า เก้าอี้ค่ะ Table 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 แปลว่า โต๊ะค่ะ Color box color box color box แปลว่า กล่องสีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ค่ะ แต่ก็จะเกี่ยวข้องกับบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็คุณครูจะพาเด็กๆไปดูคลิปต่างๆค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
A N T ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง B I R D bird bird นกบินอยู่บนฟ้า C A T cat แมว cat แมวเลี้ยวมองจ้องมา D O G dog หมา dog หมาร้องบอกบอกบอก E L E P H A N T elephant คือช้างตัวโต E L E P H A N T elephant ฉันเห็นเจ้าช้างตัวโต F I S H fish ปลา fish ปลาว่ายอยู่ในน้ำ G O A T goat แพะ goat แพะชอบอยู่เชิงเขา H E N hen แม่ไก่ เห็นแม่ไก่กกไข่ในเล้า I N S E C T insect นั่นคือแมลง J E L L Y F I S H jellyfish เจ้าแมงกะพรุน K A N G A R O O kangaroo ดูสิดูจิงโจ้กระโดดไกล L I O N lion lion สิงโตเจ้าป่า M O N K E Y monkey คือลิงซนนะ N A G นักมากแลนักนักมากแลตัวเล็กใจดี O W L owl นกฮูกนั้นมีตาโต P A N D A panda panda เจ้ามีตาดำ Q U A I L quail นกคุ่มเดินดุมดุมหาอาหารในพงไพร R A B B I T rabbit กระต่ายหูยาว S N A K E snake มีพิษร้าย T I G E R tiger เสือเดินอย่างไกล U N I C O R N unicorn ม้าในตำนาน V U L T U R E vulture นกแร้งบินวน W H A L E whale ปลาวาฬตัวโตๆพ่นน้ำขึ้นบนฟ้า X R A Y F I S H X-ray fish ปลาพะรุงตัวใส ตัวไม่ใหญ่อยู่ในน้ำ Y A K ยักษ์จามรีบัวใหญ่ขนยาวรุงรัง C E B R A Zebra ม้าลายขาวดำ คำศัพท์ A B C มากมี หนูหนูต้องท่องต้องจำ คำศัพท์ A B C มากมี มาสิมา ท่องคำศัพท์ A B C คำศัพท์ A B C นำหน้าชื่อสัตว์ทั้งหลาย คำศัพท์มีอยู่มากมาย หนูหนูต้องท่องจำไว้ ขอเด็กๆจำให้ดี ท่องจำไว้ให้ขึ้นใจ ชื่อสัตว์ต่าง มากมายคำศัพท์ศัพท์ A B C คำศัพท์ A B C มากมีหนูหนูต้องท่องต้องจำ คำศัพท์ A B C มากมีมาสิมามาสิมาท่องคำศัพท์ A B C
ค่ะเด็กๆเราก็ได้เกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้แล้วนะคะแล้วก็ได้เกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับคลิปต่างๆที่คุณครูนำมาฝากกันแล้วทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิชาตัวเด็กขึ้นมาค่ะเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะในหัวข้อหนูทำได้ค่ะระบายสีภาพเด็กนะคะที่สามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะในรูปแรกค่ะก็จะเป็นรูปของการอาบน้ำค่ะเด็กๆสามารถอาบน้ำเองได้ไหมคะ อ่าถ้าอาบเองได้แล้วนะคะก็ระบายสีรูปที่หนึ่งไปเลยค่ะต่อไปรูปที่สองค่ะเป็นรูปของการแปรงฟันค่ะเด็กสามารถแปรงฟันเองได้หรือเปล่า ถ้าแปรงฟันเองได้ก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามเลยค่ะต่อไปรูปที่สามค่ะเป็นรูปของการแต่งตัวค่ะเด็กสามารถแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเองได้หรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆทำได้ก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ก็ไม่ต้องระบายนะคะต่อไปรูปที่สี่ค่ะเป็นรูปของการรับประทานอาหารค่ะเด็กๆสามารถรับประทานอาหารเองได้หรือเปล่าคะอ่าได้ใช่ไหมคะได้ก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามเลยค่ะการบ้านหน้าที่ ยี่สิบห้า ไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกนะคะอ่าฝึกจับดินสอฝึกจับสีไปในตัวด้วยนะคะต่อไปเราจะมาดูหน้าที่ ยี่สิบหก ค่ะในหัวข้อค่ะหนูเก็บของเข้าที่ค่ะให้เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะของภาพที่ควรปฏิบัตินั่นเองค่ะในรูปแรกค่ะก็จะเป็นรูปของเด็กผู้ชายนะคะกำลังเก็บของเล่นใส่กล่องเลยใช่ไหมคะอ่าเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติไหม ใช่แล้วค่ะก็ให้ขีดถูกนะคะในช่องสี่เหลี่ยมค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะต่อไปรูปที่สองค่ะเป็นรูปของเด็กผู้ชายนะคะอ่าอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะก็กำลังจะเดินออกจากห้องไปเลยค่ะไม่เก็บหนังสือนะคะวางมาจันให้เรียบร้อยนะคะควรปฏิบัติไหมไม่ควรค่ะไม่ควรเราก็ไม่กาเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะต่อไปรูปที่สามค่ะเป็นรูปของเด็กผู้หญิงกำลังเก็บรองเท้าใส่ชั้นวางรองเท้าให้สวยงามเลยค่ะควรปฏิบัติไหมคะ ควรเป็นอย่างมากเลยค่ะก็ให้เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยค่ะต่อไปเราจะมาดูนะคะรูปที่สี่ค่ะอ่าเด็กผู้ชายนะคะกำลังเก็บหนังสือใส่กระเป๋าเรียบร้อยเลยนะคะเวลาที่เรียนหนังสือเสร็จนะคะควรปฏิบัติไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ควรปฏิบัติอย่างยิ่งเลยนะคะ อ่านหนังสือเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วก็ต้องเก็บใส่กระเป๋านะคะ หรือว่าเก็บนะคะอ่าบนชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ก็ให้เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมด้วยค่ะ การบ้านหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะอ่าในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สิ่งที่ใช้รับประทานอาหารมีอะไรบ้างค่ะ ระบายสีภาพสิ่งที่ใช้รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรตามรอยประนั่นเองค่ะ ในรูปนะคะก็จะเป็นรูปเด็กผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีจานอาหารนะคะ วางอยู่ตรงหน้านั่นเองค่ะ ในรูปแรกค่ะอ่าในรูปแรกก็จะเป็นรูปของส้อมนั่นเองค่ะ fork นะคะ fork แปลว่าส้อมนั่นเองค่ะ ก็ให้เขียนตามรอยประตัว F ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสี ต่อไปค่ะ เราจะมาดูรูปที่สองค่ะ ก็จะเป็นรูปของแก้วน้ำค่ะ cup cup นะคะ เป็นแก้วน้ำที่มีหูนั่นเองค่ะ ใช้สำหรับรับประทานอาหารไหมค่ะ ใช้ค่ะ พอเวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะนะก็ต้องดื่มน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ระบายสีแก้วน้ำให้สวยงามค่ะ พร้อมด้วยเขียนตามรอยประตัว C ใหญ่ค่ะ ต่อไปรูปที่สามค่ะ เป็นรูปของไม้บรรทัดค่ะ ruler ruler นะคะ ใช้ในการรับประทานอาหารไหม ไม่ค่ะ เป็นอุปกรณ์ในการเรียนหนังสือนั่นเองนะคะ ก็ไม่ระบายรูปนี้นะคะ ต่อไปรูปที่สี่ค่ะ เป็นรูปของช้อนค่ะ spoon spoon นั่นเองค่ะ ใช้สำหรับรับประทานอาหารไหมคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ช้อนนะคะ ในการตักอาหารเข้าปากนั่นเองค่ะ ก็ให้ระบายสีภาพช้อนให้สวยงามพร้อมด้วยเขียนตามรอยประตัว S ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านนะคะของคลิปวิชาตัวเด็กในวันนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม หน้าค่ะ ยี่สิบห้า หน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เพราะว่านะคะอาทิตย์หน้าเราจะสอบกันแล้วนะคะอ่าทุกวิชาเลยคุณครูนะคะจะให้จบในอาทิตย์นี้นะคะ ส่วนนะคะอาจจะมีส่วนบางวิชาที่อาจจะเหลืออยู่ไม่กี่หน้านะคะ ก็อยากฝากให้เด็กเขียนให้หมดเลยนะคะ ค่ะก็อยากจะฝากให้เด็กนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านตามคุณครูค่ะ เพราะว่าเราจะสอบแล้วก็ปิดเทอมของเทอมที่หนึ่งไปแล้วนะคะ อยากให้เด็กตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจนะคะเขียนนะคะ ในสิ่งที่คุณครูนะคะ ได้ให้เป็นการบ้านด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะมีคลิปนะคะให้กับเด็กๆดูเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
Color, color.
สี
Black, black.
สีดำ
Blue, blue.
สีน้ำเงิน
Brown, brown.
สีน้ำตาล
Green, green.
สีเขียว
Gray, gray.
สีเทา
Orange, orange.
สีส้ม
Pink, pink.
สีชมพู
Purple, purple.
สีม่วง
Red, red.
สีแดง
Silver, silver.
สีเงิน
White, white.
สีขาว
Yellow, yellow.
สีเหลือง